สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับ บ้านสวนของเรานะครับจะพาท่านผู้ชมมาดู นะครับลิ้นจี่นะครับ สายพันธุ์จักรพรรดิ นะครับนะตอนนี้ก็ เรามาอัปเดตนะครับนะหลังจากที่ คลิปก่อนนะครับ เราได้ ลงไปนะครับ วันนี้เราก็ ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับนะเราก็จะมาอัปเดตว่า ตอนนี้ลิ้นจี่ของเราเนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็กำลังลงสีอยู่ นะครับนะแล้วก็ เราเจอ ปัญหาที่เราเจอนะครับนะก็คือ เนื่องจากเรา ไม่ได้บำรุงดูแลเขาอย่าง เต็มที่นะครับนะตอนที่เขาให้ ให้ดอกนะครับนะแล้วก็ติด ติดผลนะครับนะก็คือปัญหาที่เราเจอนะครับ นะปัญหาที่เราเจอก็คือว่า ลูก ของเขานะครับ เขากำลังแตกเนื้อนะครับนะก็เลยทำให้ เปลือกของเขานะครับนะ ไม่อุดมไม่ไม่สมบูรณ์นะครับนะไม่สมบูรณ์ก็เลยทำให้ เนื้อลิ้นจี่นะครับนะมี การแตกนะครับ แล้วก็ตรง ตรงไหนที่ดกนะครับนะตรงไหนที่ ลูกดกก็นะครับนะทำให้ มีการ บำรุงไม่เพียงพอนะครับนะก็ทำให้ ลูกเน่าบ้างนะครับนะแตกบ้างนะครับนะนี่ก็คือปัญหาที่ทาง บ้านสวนของเรานั้นยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่มีประสบการณ์นะครับนะในการ ปลูกลิ้นจี่นะครับนะแล้วก็ลิ้นจี่ที่ให้ ดอกให้ผลนั้นนะครับ เราจะต้องบำรุงยังไงนะครับนะนี่ก็ เราก็จะได้ศึกษาใน ขั้นต่อไปนะครับ แต่ปีนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่ ลิ้นจี่ของเรานั้น ที่เราได้ปลูกมากมากกว่า สิบกว่าปีแล้วนะครับนะสิบกว่าปีที่ นะครับนะเราไม่เคยได้ ลิ้มรสลิ้นจี่นะครับ เราก็ไม่รู้เลยว่า สายพันธุ์ที่เราปลูกนั้นนะครับนะเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ แต่ก็หลังจากที่ เมื่อเขาให้ ผลผลิตมาแล้วนะครับนะเราก็ได้มีการ ศึกษานะครับนะศึกษาดูนะครับว่า สายพันธุ์นี้เขาเรียกว่าสายพันธุ์อะไรนะครับนะก็ เป็นสายพันธุ์ที่มาจาก ภาคเหนือนะครับนะเป็นจากภาคเหนือก็คือเป็น สายพันธุ์ จักรพรรดินะครับ สายพันธุ์จักรพรรดินะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วก็ สายพันธุ์จักรพรรดิทางภาคเหนือนั้นนะครับนะจริงๆเขา ตอนเวลาที่เขา ติดดอกนะครับ ติดดอกแล้วก็จะติดลูกด้วย นะครับเขาจะค่อนข้างชอบอากาศที่ อากาศเย็นนะครับนะอากาศเย็นที่ยาวกว่า ปกตินะครับนะยาวกว่าสายพันธุ์ที่เรา ปลูกกันในภาคอีสานก็คือที่คน กำลัง นิยมปลูกกันนั้นก็คือสายพันธุ์ นพหนึ่งนะครับนะหรือสายพันธุ์นครพนมนั่นเองนะครับที่มีการ พัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้เข้ากับ พื้นที่ภาคอีสานของเรานะครับแต่อันนี้ก็เนื่องจากทางบ้านสวนของเรานั้นได้ ซื้อตาม รถนะครับนะรถที่ เดินขายก็เรียกว่าขายกิ่ง กิ่งพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับนะก็เลยไม่ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร นะครับแต่ของเราก็ปลูกไว้นะครับก็ปลูกไว้แล้วก็ สิบกว่าปีนะครับนะที่เขาให้ผลผลิตขึ้นมานะครับนั่นก็ เราก็จะได้ ศึกษานะครับแล้วก็ เร่งผลผลิตในปีต่อไปนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปนะที่พาทุกท่านมาอัปเดตนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะพามาอัปเดตในเรื่องของ รสชาตินะครับและเนื้อของเขาว่า กับเม็ดของเขานั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับนะที่ แนะนำให้รู้ว่า ตอนนี้ก็คือเทพรักษาของเรานะครับนะก็มี ผลไม้เมืองหนาวเหมือนกันนะครับนะก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ